สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้ลุงเกษตรอยู่ที่สวนเกษตรพันไม้ครับที่นี่คือเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรนะครับตั้งอยู่ที่หมู่แปดตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับและยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดนนทบุรีด้วยครับ ที่อยู่ใกล้ๆที่ลุงเกษตรตรงนี้นะครับก็คือฝรั่งไส้แดงหงซินเบอร์สองครับ เห็นไหมครับ ดกถึงดกมากครับฝรั่งต้นนี้ปลูกใส่กระถางนะครับปลูกใส่ตะกร้านะครับอายุประมาณเจ็ดเดือนให้ผลผลิตรอบสองนะครับ และข้อสำคัญฝรั่งพันธุ์นี้นะครับเป็นฝรั่งที่ให้ผลทั้งปีนะครับเป็นฝรั่งไส้แดงพันธุ์ใหม่ที่ลุงเกษตรแนะนำอยากให้ท่านปลูกครับ แต่ที่ถืออยู่นี้ครับคือกรรไกรนะครับวันนี้ลุงเกษตรจะทำการ ตัดกิ่งตอนครับนี่ครับนี่กิ่งตอนนะ จากที่ลุงเกษตรได้ตอนไปเมื่อสองเดือนที่แล้ววันนี้ก็ดูแล้วมีรากแล้วพร้อมที่จะตัดแล้วก็จะไปชำใส่กระถางพร้อมที่จะจัดส่งให้กับลูกค้า นะครับ จะเห็นได้ว่าลุงเกษตรนะครับจัดตอนนะครับขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนฝรั่งไส้แดงพันธุ์นี้ แล้วก็ตอนจากต้นที่เห็นลูกแล้วครับเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ได้ต้นพันธุ์ไปจะไม่มีการกลายพันธุ์นะครับ การปลูกฝรั่งด้วยกิ่งตอนจะเจริญเติบโตดีรวดเร็วนะครับสม่ำเสมอนะครับให้ผลผลิตดีแล้วก็มีผลตอบสนองกับปุ๋ยที่เราใส่ได้ดีมากเพราะฉะนั้นถ้าจะปลูกฝรั่งนะครับจากการทดลองลุงเกษตรพบว่าการปลูกฝรั่งไส้แดงนะครับปลูกด้วยกิ่งตอนจะดีที่สุดนะครับจากได้ทดลองแล้วนะครับและเดี๋ยวลุงเกษตรนะครับจะทำการตัดกิ่งตอนฝรั่งไส้แดงหงซินเบอร์สองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับนี่ครับก็ได้ที่แล้วนะครับ ดูจากการที่เราจะตัดได้ยังไงครับกิ่งตอนฝรั่งไส้แดงหงซินจะมีรากฝอยนะครับออกมาแล้วครับถ้ามีรากฝอยนี่เราถือว่าเราตัดได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับ เราก็ตัดนะ นี่ครับนี่ฮะ ดูกันใกล้ๆครับ นี่คือกิ่งพันธุ์ฝรั่งไส้แดงหงซินเบอร์สองครับ สังเกตว่าลุงเกษตรจะทำการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนครับจากต้นที่เห็นลูกแล้วนะครับตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการกลายพันธุ์ลูกค้าจะได้สายพันธุ์แท้เลยครับตรงนี้กับฝรั่งไส้แดงหงซินเบอร์สองหลังจากท่านปลูกไปแล้วประมาณ สามถึงสี่ เดือนท่านจะไว้ลูกได้เลยครับพันธุ์นี้เขาบอกว่าดกยืนหนึ่งนะครับนี่ครับลุงเกษตรก็ทำการตัดกิ่งตอนแล้วนะครับนี่ฮะเนี่ยนี่ รากเดินดีครับ นี่ครับตัดเลยครับ ตัดเลยครับ เราตอนพร้อมกันก็รากจะออกใกล้เคียงกันนะครับนี่ครับนี่ฮะนี่นี่คือกิ่งตอนที่ลุงเกษตร ตัดมาครับเดี๋ยวก็จะไปชำนะครับภาษานักเกษตรเรียกว่าเอาไปชำคือไปเปลี่ยนใส่กระถางเพื่อให้เกิดรากมากเพิ่มขึ้นอีกในกระถางนะครับ นี่ครับ นี่คือการตัดกิ่งตอนของฝรั่งไส้แดงหงซินเบอร์สองที่สวนเกษตรพันไม้ที่ลุงเกษตรอยู่ครับตรงนี้นะครับนี่ครับรับรองท่านจะได้กิ่งพันธุ์แท้นะครับกิ่งพันธุ์ดีแน่นอนนะครับกับฝรั่งพันธุ์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝรั่งพันธุ์นี้เนี่ยเนื้อในเป็นอย่างไรครับ พาไปชมครับ ครับเรามาพิสูจน์กันให้เห็นนะครับว่าเนื้อในของฝรั่งไส้แดงหงซินเบอร์สองเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับนี่ขนาดผลนะครับขนาดผลกำลังดีนะครับประมาณอยู่ที่ สามถึงสี่ ผลต่อหนึ่งกิโลครับและนี่คือผลของฝรั่งที่พร้อมที่จะรับประทานนะครับเป็นฝรั่งกินดิบนะครับ อาจจะมีความกรอบนะฮะนี่ฮะเราพาพิสูจน์กันให้เห็นแล้วนะครับว่าเนื้อในจะเป็นยังไงและดูปริมาณของเม็ดนะครับตรงนี้นะครับดูปริมาณของเม็ดด้วยนะฮะ ครับนี่ครับเสียงกรอบออกมาเลยนะครับตรงนี้นะฮะนี่ครับ พิสูจน์กันแล้วครับนี่ครับ ออกมาแล้วครับ นี่คือเนื้อในของฝรั่งไส้แดงหงซินเบอร์สองครับเม็ดน้อยมากเลยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีความหนาของสีชมพูเข้มนี่ค่อนข้างจะหนานี่ครับให้ดูกันใกล้ๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่จะปลูกฝรั่งไส้แดงนึกถึงพันธุ์นี้เลยครับรับรองไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับฝรั่งไส้แดงหงซินเบอร์สองครับฝรั่งพันธุ์นี้ครับสามารถปลูกใส่กระถางได้นะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับปลูกใส่ตะกร้านะครับนี่ฮะลุงเกษตรก็ทำการปลูกใส่ตะกร้านะครับอายุประมาณเจ็ดเดือนเองครับนี่ ปลูกได้ดีนะครับไม่ว่าจะปลูกลงกระถางหรือจะลงดินนะครับให้ผลผลิตดีมากครับกับฝรั่งไส้แดงหงซินเบอร์สองของลุงเกษตรเนี่ยนะครับนี่ฮะเราดูกันนะครับดูกันใกล้ๆนะครับ วันนี้ถ้าต้องการกิ่งพันธุ์นะครับโทรทักมาได้เลยนะครับลุงเกษตรมีจำหน่ายในราคาที่ไม่แพงนะครับตรงนี้นะครับ ครับตัดสินใจได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการต้นพันธุ์นะครับฝรั่งไส้แดงหงซินเบอร์สองและนี่คือต้นพันธุ์ ลุงเกษตรพร้อมที่จะจัดส่งให้กับท่านนะครับตรงนี้นะครับในราคาพิเศษจริงๆนะครับในราคาต้นละสองร้อยบาทพิเศษหกต้น หนึ่งพัน บาทและมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับเป็นต้นสวยๆกิ่งสวยๆนะครับเราขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนแล้วเราก็ชำใส่กระถางไว้ให้เรียบร้อยนะครับมีบริการจัดส่งถึงบ้านถึงท่านทั่วไทยด้วยพัสดุด่วนพิเศษนะครับตรงนี้ก็ตัดสินใจได้เลยนะครับลุงเกษตรพร้อมที่จะจัดส่งแล้วนะครับเชิญเลยครับตัดสินใจได้เลยครับ